ผมเรียนย้ำในเชิงงานสังเคราะห์วัคซีนที่ดีที่สุด นะครับคือวัคซีนของ ทางจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นะครับ ซึ่งตอนนี้ในอิตาลีก็ปรากฏว่ายังคงมีการแพร่ระบาดนะแล้วก็เกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้การต่างประเทศมีหลายประเด็นที่น่าสนใจฮะการต่างประเทศวันนี้โดยเฉพาะเรื่องราวของโควิด สิบเก้า และสถานการณ์ในพม่า สตาร์ทในเชิงปรากฏการณ์นะครับการนองเลือดในพม่ายังไม่หยุดนะทหารพม่าก็ยิงผู้ชุมนุมประท้วงเสียชีวิตไปอีกสิบสองคน นะฮะด้านฝ่ายการรัฐประหารก็ปลุกการปฏิวัติของประชาชนขึ้นมา กองกำลังด้านความมั่นคงของพม่า สังหารประชาชนไปอย่างน้อยสิบสองรายฮะจากผู้พบเห็นรายงานของสื่อมวลชนและขณะที่รักษาการผู้นำคู่ขนาน นะครับที่มาของพลเรือนประกาศกร้าวจะปราศัยกับประชาชนเป็นครั้งแรก เร่งเร้าการปฏิวัติประชาชนโค่นล้มรัฐประหารนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีรัฐบาล คู่ขนานขึ้นมาในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็พยายามติดตามหาตัวองซานซูจี เพื่อทำการสื่อสารกับองซานซูจีนะครับหลังจากถูกจำคุกไป สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกามีการแถลงว่าพยายามที่จะติดต่อกับองซานซูจีที่ถูกจับกุมในเรือนจำ นะฮะตั้งแต่ถูกรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากที่พรรค เอ็น แอล ดี นะครับสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยสองคนนะซึ่งเป็นแกนนำเสียชีวิตในต้นสัปดาห์ภายใต้ เงื้อมือของทหารพม่าขณะที่ออสเตรเลียนะครับสหรัฐอเมริกาอินเดียและญี่ปุ่นนะแถลงการจะมีการประชุมจับมือร่วมกันเพื่อนำพม่ากลับสู่ประชาธิปไตยอีกครั้ง หลัง ดับระหว่างการประท้วงไม่ต่ำกว่าสิบสองรายเหตุการณ์ในพม่ายังคงคุกรุ่นนะยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ เหตุการณ์ในรัสเซีย มีการยกระดับการปราบปราม นะฮะพวกต่อต้านปูตินโจมตีเวทีสัมมนาฝ่ายค้านนะรวบตัวไปทั้งหมดสองร้อยคน ตำรวจรัสเซียทำการจับกุมนะฮะผู้ชุมนุมประท้วงจำนวนสองร้อยรายในนั้นก็รวมถึงฝ่ายต่อต้านรัฐบาลอีกหลายราย ณเวทีสัมมนาของนักการเมืองอิสระและนักการเมืองฝ่ายค้านในกรุงมอสโกนะครับจากคำแถลงของกระทรวงมหาดไทยอ้างละเมิดมาตรการสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และผู้เข้าร่วมบางส่วน เกี่ยวข้องกับองค์กรที่ไม่พึงประสงค์ด้วย นะครับในขณะที่นอร์เวย์ นะครับก็มีการพบนะอีกสามเคสลิ่มเลือดอุดตันนะครับหลอดเลือดในสมองนะครับเลือดออกในสมองหลังฉีดวัคซีนนะครับของโควิด สิบเก้า ของเอสตราเซเนกา เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของนอร์เวย์นะครับรายงานว่ากรณีลิ่มเลือดอุดตันและเลือดออกในสมองอีกสามเคสในบรรดาคนหนุ่มสาว ที่ได้ทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของเอสตราเซเนกาอย่างไรก็ตามพวกเขายังไม่สามารถยืนยันได้ว่าอาการดังกล่าวนั้น มีความเกี่ยวข้องกับ วัคซีนของเอสตราเซเนกาซึ่งทำโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดหรือไม่ นะครับในส่วนของศรีลังกานะครับศรีลังกาก็เล็งที่จะมีการแบนผ้าคลุม นะครับหญิงมุสลิมบูกาแบบมิดชิดพร้อมนะครับ ปิดตายโรงเรียนสอนศาสนานะฮะของอิสลามกว่าพันแห่งทั่วประเทศ สำนักข่าว เอ พี รายงานรัฐบาลของศรีลังกานะครับเตรียมสั่งผ้าคลุมศีรษะ หญิงมุสลิมปกปิดทั้งตัวเรียกว่าบูกานั้นผิดกฎหมายรวมไปถึงการทำการสั่งปิดโรงเรียนสอนศาสนา ทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน แห่งโดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคง เอ พี ครับรายงานว่านะครับรัฐมนตรีศรีลังกานะครับได้ลงนามในหนังสือสั่งการเพื่อร้องขอคำอนุมัติจากรัฐมนตรีศรีลังกาเพื่อออกคำสั่งให้ผ้าคลุมศีรษะหญิงมุสลิมบูกานะครับนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับในขณะที่เจ้าที่อดีตเจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกาก็เชื่อว่า นะครับโควิด สิบเก้า เป็นอาวุธชีวภาพของจีน นะครับในขณะที่เจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกาเตรียมพบปะกับเจ้าที่ระดับสูงของจีน นะครับในการประชุมนะครับร่วมกัน แบบเผชิญหน้ากันครั้งแรก ในสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดนอดีตหัวหน้าทีมสืบสวนกระทรวงการต่างประเทศรายหนึ่งซึ่งเคยรับผิดชอบภารกิจสืบหาต้นต่อโควิด สิบเก้า ได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News นะครับไม่ได้เชื่อว่านะครับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่หลุดจากสถาบันไวรัสวิทยาของอู่ฮั่นเท่านั้น แต่มันอาจเป็นผลการวิจัยอาวุธชีวภาพของกองทัพปลดแอกประชาชนด้วย เขาชื่อว่าเดวิดเป็นอดีต ทีมสืบสวนของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าที่ระดับสูงอาวุโสของสถาบันฮัดสันนะฮะซึ่งให้สัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าว Fox News ว่ามันเป็นปฏิบัติการลับโครงการสุดยอดตามความเห็นของผมความเห็นของผมคนเดียวผมมองว่ามันคือโครงการนะครับอาวุธชีวภาพ นะที่เขาก็เชื่อแบบนั้น นะครับในขณะที่เหตุการณ์เรื่องของอังกฤษนะปรากฏว่ามีการขุดอีกสื่อแท็บลอยด์ขุดอีกนะครับปรากฏว่าแฉ วังอังกฤษเสนอช่วย เมแกนนะครับปรับตัวช่วยเจ้าเจ้าหญิงแต่ถูกปฏิเสธ นะครับแท็บลอยด์ของอังกฤษแฉอีกรอบหนึ่งนะครับระบุพระราชวังเบกกิงแฮมจัดนะครับเจ้าที่ระดับสูงของสมเด็จพระราชาราชินีอลิซาเบธที่สองคอยรับใช้เมแกนแมเคิลในฐานะพระพี่เลี้ยงก่อนเสกสมรสกับเจ้าชายเฮนรี่สวนทางกับคำสัมภาษณ์ของเธอที่อ้างว่าไม่รับการช่วยเหลือ ในการปรับตัวเข้าสู่การเป็นสมาชิกของเชื้อพระวงศ์ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ถูกแฉนะครับเรื่องของ การกล่าวหานะครับว่าลูกชายของเธอนั้นไม่ได้รับยศเป็นเจ้าชายเพราะว่าอาจจะเกิดมาเป็นคนสีผิว นะครับว่าไม่จริงไม่มีราชวงศ์องค์ไหนพูดแบบนั้นนะครับ อีกประการหนึ่งที่เกิดขึ้นและเป็นประเด็น Talk and Sound นะครับเป็นเรื่องที่เธอบอกว่าเธอถูกยึดพาสปอร์ตไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ แต่ปรากฏว่าสื่อก็เอามาเปิดเผยบอกว่าเธอเดินทางต่างประเทศได้ตามปกติและเตรียมคันเดินทางต่างประเทศมากกว่า สิบสาม ครั้ง นะครับหลังจากที่มีการสมรสกับเจ้าชายเฮนรี่ ในเรื่องของโจไบเดนฮะปรากฏว่าส่งกำลังคนปฏิบัติ เข้าสู่ กำลังคนภัยพิบัติแห่งสหรัฐอเมริกานะครับหรือหน่วย เอฟ อี เอ็ม เอ เข้าดูแลคลื่นมนุษย์นะฮะซึ่งเป็นเด็กหลั่งไหล นะครับเข้าสหรัฐอเมริกาจากเม็กซิโกนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับได้ออกคำสั่ง นะครับ สำนักงานจัดงานภัยพิบัติแห่งชาติสหรัฐอเมริกาเข้าไปทำการดูแลผู้อพยพที่เดินทาง ตามลำพังเข้าสู่พรมแดนสหรัฐอเมริกาจากฝั่งเม็กซิโกหลายร้อยคนนะต่อวันสร้างความปวดหัวกับเจ้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่เป็นอันมาก นะเดลิบีชนะครับสื่อของสหรัฐอเมริการายงานว่าศูนย์อำนวยการควบคุมผู้อพยพตลอดชายฝั่งพรมแดนสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกใกล้จุดที่แบกรับไม่ไหวนะครับ ท่ามกลางแรงกดดันจากหลายฝ่ายที่ต้องการให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาชุดเดโมแครตนะครับจัดการแก้ปัญหาเรื่องนี้เพราะมีการทะลักเข้ามาในประเทศจำนวนมาก ในขณะที่ บิตคอยน์ฉุดไม่อยู่ฮะพุ่งทะลุ หกแสนดอลลาร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับบิตคอยน์มีมูลค่า ขออภัยฮะ หกหมื่นฮะ หกหมื่นดอลลาร์เป็นครั้งแรก โดยนักวิเคราะห์หลายคนระบุว่าแพ็กเกจช่วยเหลือมูลค่ามหาศาลล่าสุดฮะสหรัฐอเมริกามีส่วนช่วยทำให้สกุลเงินเสมือนจริง ได้รับความนิยมสูงสุด ในการทำลายสถิติในครั้งนี้ บิตคอยน์ก็มีมูลค่าแตะ หกหมื่น กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับเมื่อประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีตามเวลาของประเทศไทย นะครับและยังคงทรงตัวอยู่ที่ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ นะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์นะครับ บิตคอยน์เป็น มีมูลค่าเพิ่มขึ้นสามเท่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาในช่วงเดือนธันวาคม มันมีมูลค่า สองหมื่น ดอลลาร์นะครับเนื่องจากแรงหนุนที่เพิ่มขึ้นจากบริษัทยักษ์ใหญ่ นักวิเคราะห์มองจากเว็บไซต์นะครับนินวิสันบอกว่าไม่กี่วันนี้ มูลค่าของบิตคอยน์เพิ่มสูงขึ้นในขณะที่เหล่านักลงทุนกำลังให้ความสนใจกับการแจกแพ็กเกจนะฮะทำการกระตุ้น สหรัฐอเมริกาบริเวณของสหรัฐอเมริกาที่มีรายได้เกือบ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามช่วยเหลือ นะครับช่วงโควิด สิบเก้า มูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นกฎหมายในสัปดาห์นี้ ในเรื่องของงานวิเคราะห์นะครับคงได้เห็นประเด็นของพม่าพม่ายังคงมีความรุนแรงให้มีการกวาดล้างอย่างต่อเนื่อง นะครับการกวาดล้างในพม่าคราวนี้สหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะทำการพบปะคุยกับนะครับองซานซูจีให้ได้ซึ่งปัจจุบันยังคงอยู่ในคุกฮะตอนแรกก็โดน จำคุกเรื่องของการใช้วิทยุสื่อสาร สิบสี่ วันแต่จนถึงขณะนี้องซานซูจียังคงไม่รับการปล่อยตัว พม่ามีการตั้งรัฐบาลคู่ขนานนะครับทำการโจมตีซึ่งโดยส่วนใหญ่ฮะพรรค เอ็น แอล ดี ซึ่งเป็นแกนนำอย่างน้อยสองคนถูกสังหารเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่บิตคอยน์นะกลับมีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นนะ ค่าเงินเสมือนจริงกำลังได้รับความฮือฮาเป็นอย่างมากนะอย่างมากในวงการของเศรษฐกิจ ส่วนศรีลังกานั้นก็เป็นอินกลยุทธ์ของศรีลังกาฮะเพื่อที่จะสกัด นะการเข้าถึงหรือการเข้ามาของศาสนาอิสลามนะครับที่กำลังทะลุเข้ามาในศรีลังกาที่จะกำลังกลืน นะคนชาวพุทธที่อยู่ในประเทศศรีลังกานั่นเอง ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเรื่องของศรีลังกา นะครับต้องยอมรับนะว่ามันเป็นหลักการบริหารในอดีตในประเทศไทยก็เป็นแบบนี้เมื่อก่อนนี้ก็ปรากฏว่ามีใครนับถือศาสนาคริสต์ขึ้นมาเมื่อประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีที่ผ่านมา สมัย ที่เริ่มต้นตั้งเชียงใหม่มีคนนับถือศาสนาคริสต์ปรากฏว่าถูกประหารชีวิต นะครับตอนนี้ศรีลังกาก็ไม่ต่างกันฮะใครคลุมผ้าคลุมมิดตัวเนี่ย ของอิสลามก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายสั่งห้ามขาย นะเพราะอ้างเรื่องของความมั่นคงในประเทศไทยก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะแต่เป็นศาสนาคริสต์ที่เข้ามาแทรกแซงในสมัยอดีตที่ผ่านมานะครับนั่นคือเป็นพฤติกรรมของคนในประเทศนั้นๆนะครับในเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า จนถึงขณะนี้ก็พบแล้วนะครับว่าคนที่ ติดเชื้อนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นั้นก็ มาจากการป่วย ที่เกิดจากการแพ้ยา นะครับเรื่องของลิ่มเลือด ที่เกิดการแข็งตัวตอนนี้ก็มี เลือดซึมในสมองโผล่ขึ้นมาอีกรายหนึ่งถึงแม้ว่าองค์การอนามัยโลกนะครับออกมายืนยันว่าไม่ผิด ไม่มีสิ่งที่ผิดปกติสามารถฉีดได้ แต่ก็ลำบาก <laughs> ยังไม่ปลอดภัยสหภาพยุโรปได้การรับรอง วัคซีนของ เอสตราเซเนกาเอสตราเซเนกาก็เป็นของอังกฤษนะแต่ผมเรียนย้ำในเชิงงานสังเคราะห์วัคซีนที่ดีที่สุด นะครับคือวัคซีนของ ทางจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นะครับ ซึ่งตอนนี้ในอิตาลีก็ปรากฏว่ายังคงมีการแพร่ระบาดนะแล้วก็เกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นด้วยโดยภาพรวมสถานการณ์ของโลก ยังคงเกิดการชุมนุมประท้วงนะใน ประเทศไทยในสเปน ในพม่า นะครับในรัสเซีย นะการต่อต้านครั้งนี้ก็เป็นการต่อต้านผู้นำนะโดยปริยายซึ่งสถานการณ์จะหนักขึ้น ในช่วงเดือนพฤษภาคมและเดือนเมษายน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจ็บปวดกว่าสิ่งใด เมื่อใครที่เคยดีต่อกัน มานานแสนนานต้องแปลเปลี่ยนไป หากเป็นเหตุผลที่คนหนึ่งทำผิดจนเกินอภัยก็ยังไม่น่าเสียใจ อย่างนี้ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่คิดเห็นแตกต่าง ถึงกับแบ่งฝ่ายแยกข้างเพียงนี้ทั้งที่ลึกๆในใจ ก็ยังรู้สึกอยากคืนดีเพียงมีทิฐิศักดิ์ศรี เบียดบัง ทำลายกำแพงที่มันกันกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดีไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวานที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือพลัง นี่คือจิตวิญญาณของลูกหลานไทย นี่คือชัยชนะของความสามัคคีที่มีต่อความขัดแย้ง นี่คือต้นแบบของการเสียสละ เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และนี่คือเสียงแห่งพลังของพ่อแม่พี่น้องชาว ทำลายกำแพงที่มันกั้นกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดีไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวาน ที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน